สวัสดีครับ กับผมนายชิษณุพงศ์ พลอนันท์ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สี่ห้าหกหนึ่ง ได้จัดทำวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา จี เอ็น จี สี่เก้าสอง ซึ่งวิดีโอต่อไปนี้เป็นภาพรวมการทำงานของผมที่โรงแรมเวหาคาเฟ่และบาร์ กับผมได้เข้ามาฝึกงานในตำแหน่ง Reception หน้าที่หลักๆของผมคือการต้อนรับแขกและทำการเช็คอินและเช็คเอาท์ให้กับแขก ตารางเวลางานของผมจะเป็นกะเช้าและกะบ่าย กะเช้าเริ่มแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม ส่วนกะบ่ายจะเริ่มแต่สองโมงถึงห้าทุ่ม หน้าที่ทำงานในตอนกะเช้านั้น จะเป็นการจัดครัวเช็คเอาท์แขก เมื่อแขกทำการเช็คเอาท์ เราจะตรวจผ้าเช็ดตัวและให้แขกคืนคีย์การ์ด แล้วเราจะคืนค่ามัดจำให้กับแขก ถ้าแขกมาจองห้องส่วนตัวและทำการเช็คเอาท์ เราจะให้แขกยืนรอสักครู่และให้แม่บ้านขึ้นไปตรวจสภาพห้องก่อนทำการเช็คเอาท์ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงแรมและห้องครัวที่ผมจัดนะครับ หน้าที่ของกะบ่ายส่วนใหญ่จะเป็นการเช็คอินให้กับแขก เราต้องให้แขกยื่นพาสปอร์ตและให้เซ็นเอกสารรับทราบกฎการเข้าพักของโรงแรม ทางโรงแรมจะมีค่ามัดจำเป็น สองร้อย บาทเป็นเงินสดเท่านั้น ถ้าแขกไม่มีเงินสดเราจะให้แขกมัดจำเป็นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตเท่านั้น ทางโรงแรมก็จะมีให้ทำคอนเทนต์เพื่อโปรโมทโรงแรมส่วนอัน
เวหา Hostel, of course we open twenty-four hours.
นี้เป็นวิดีโอที่ผมได้ ร่วมทำนะครับ
We are Weha Hostel. Yes, we serve a free breakfast.
We are Weha Hostel, of course we have board game.
We are Weha Hostel, of course we have Blue Joseph here.
We are Weha Hostel. Of course we have memory in our heart.
We are Weha Hostel, of course. We are cafe and bar.
ต่อไปจะเป็น Cooking Class ที่ผมได้จัดร่วมกับแขกนะครับ จบไปแล้วในการฝึกงานครั้งนี้ขอบคุณโรงแรมและพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสดีๆกับผมนะครับ